Oh, hey. ยอมรับมันคือสเปคคุณเจอโคตรเอ็กบนจะเข้าไปทักวันนั้นที่เรามีเซ็กกูได้แค่เย็ดแต่คุณไม่ได้รัก อยู่ด้วยกันก็มาตั้งนานคุยกับบอกแค่เรื่องวันวายขอโทษที่เฮียใส่ขอโอกาสได้ไหมให้เราได้เลิกกันใหม่อีกครั้ง อาจจะมีครบทุกอย่างแต่รูปร่างและฐานะถ้าฉันมีแค่หลักร้อยแต่วันน้อยเกินไปมายอมรับความจริงให้ได้เธอไม่อยากกลับมาละอยากกลับมาผมยกโทษให้เธอจะเป็นนิสัยสัตว์ใครอยู่กับแฟนกูระวังไว้นะไอสัตว์ I don't like movie ชีวิตจริงแดดจะหลา like to made with my boyfriend นี่กูแค่เตือนอย่าลืมเลือน you again ถ้ากูเป็นนิสัยไม่ได้อย่าไปให้เสียเวลารักที่ใกล้คุณไปจะไม่ได้กับผู้หญิงที่เย็นชา ยอมรับมันคือสเปคคุณเจอโคตรเอ็กบนจะเข้าไปทักวันนั้นที่เรามีเซ็กกูได้แค่เย็ดแต่คุณไม่ได้รัก อยู่ด้วยกันก็มาตั้งนานคุยกับบอกแค่เรื่องวันวายขอโทษที่เฮียใส่ขอโอกาสได้ไหมให้เราได้เลิกกันใหม่อีกครั้ง
เพราะวันนี้เธอมีคนอื่นกูก็เลยต้องเดินที่จากแม้วันนี้ไม่มีเงินหมื่นเธอก็เลยเลือกเดินดีกว่าเพราะว่าฉันจะเดินทางอื่นในใจก็อยากจะเดินทางเก่าขอร้องอย่าลืมเรื่องราวของเราแม้ตอนจากนี้จะเหลือแค่เงา แล้วมันไม่ใช่แค่หวานเบาๆแล้วต่อจากนั้นกูต้องจุดพลัง Smoking on ผ่านปอดทุกวันหวังว่าจะได้ลืมกันแต่มันไม่ใช่ยังจำ Sipping codeine for to get me Sam o f not sexy my phone จาก
ยอมรับมันคือสเปคคุณเจอโคตรเอ็กบนจะเข้าไปทักวันนั้นที่เรามีเซ็กกูได้แค่เย็ดแต่คุณไม่ได้รัก อยู่ด้วยกันก็มาตั้งนานคุยกับบอกแค่เรื่องวันวายขอโทษที่เฮียใส่ขอโอกาสได้ไหมให้เราได้เลิกกันใหม่อีกครั้ง